นะโมตัสสะมะอาอุนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะมะอาอุขอให้พยานอันตรายต่างๆอย่าได้มาก้ำกายข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุสาธุผม YouTube ช่องนักบุญพเนจร ก็เดินทางล่อนเล่พเนจรครับมาตามอัตยภาพครับผม คาถาที่สวดไปเมื่อกี้นี้ก็คือคาถาขอพรพระพุทธเจ้า5พระองค์ ขอพรพระบิดามารดาครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ท่านช่วยปกปักรักษาครับ เป็นความเชื่อของนักบุญพเนจรครับ ว่าคาถาบางคาถาจะสามารถสร้างศีลสติและก็สมาธิได้ครับแล้วก็คาถาบางคาถาจะสามารถป้องกันพยานอันตรายต่างๆได้ครับผมครับ ก็ใครอยากลองเอาไปใช้ดูก็ได้นะครับลองสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนครับผมแล้วก็นั่งสมาธิสัก15 นาทีก่อนนอนครับ ตื่นเช้าขึ้นมาจิตใจของท่านจะแจ่มใสและก็ปลอดโปร่งครับหากมีเวลาก็ ไปนุ่งขาวห่มขาวแล้วก็ถือศีลกินเจสัก3 วัน 7 วันครับ แต่เอาง่ายๆก็ไม่ต้องลงทุนสูงครับ ก็คือให้พอที่เราสามารถอยู่ได้อะไรประมาณนี้ก็คือวัดไหนที่ไม่ต้องลงทุนมากมายหรือไม่ต้องทำบุญเยอะ เราก็ลองไปดูครับ อย่างน้อยๆเรากลับออกมาจากวัดหรือไปถือศีล3 วัน 7 วันเนี่ยกลับออกมาแล้วก็ อะไรทุกอย่างในชีวิตเราก็จะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นครับผมเชื่ออย่างนั้นครับนักบุญพเนจร ครับ ก็เดินทางล่อนเล่พเนจรครับมาตามอัตยภาพครับผม ครับกับคลิปนี้ ก็ ผมจะเล่าเรื่องราวภาคต่อ ที่เป็นกกอกเดอะซีรีส์นะครับ แล้วก็เรื่องราวมันต่อเนื่องมายาวนาน คดีดังน้องชมพู่เด็กหญิงวัย3 ขวบที่หายออกไปจากบ้าน 4 วันนะครับ แล้วก็ เอาง่ายๆครับตอนนี้เหตุของคดีเนี่ย สืบสวนสอบสวนมาจน100 กว่าวันแล้วก็3 เดือนนะครับ ก็ทางเจ้าหน้าที่ก็เก็บรวบรวมพยานหลักฐานไม่ว่าจะเป็น บน ภูเหล็กไฟครับผมแล้วก็เก็บพยานหลักฐานแล้วก็สืบสวนสอบสวนชาวบ้านในหมู่บ้านครับสืบสวนสอบสวนผู้ต้องสงสัยเก็บ DNA ของทุกคนไปตรวจแต่มันมีบางข้อมูลที่ทางเจ้าที่ตำรวจ เจ้าของคดีของน้องชมพู่เนี่ยไม่เปิดเผยข้อมูลอะไรบางอย่างมันก็อาจจะมีคือ ก็อย่างที่เขาแจ้งมาครับทางโรงพยาบาล ไม่พบ DNA บุคคลอื่นนะครับที่ร่างของน้องชมพู่แล้วก็ประเด็นที่2เนี่ยเอาง่ายๆครับเจ้าที่ตำรวจเนี่ยไปสืบสวนสอบสวนจากชาวบ้านหมู่บ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารเนี่ย ไม่มีใครเห็นชัดเจนว่าบุคคลต้องสงสัยคนไหนฮะ ที่เข้ามาอุ้มน้องชมพู่ไปครับ แม้ว่ามันจะมีข้อมูลที่เปิดเผยจาก ชาวบ้านที่อยู่ละแวกนั้นเป็นยายกะทิแล้วก็ยายอยู่เนี่ย ได้เห็น คนขี่มอเตอร์ไซค์โซนิกนะครับใส่หมวกม่วงสีม่วงเนี่ย เข้ามาหมู่บ้านตอน1 โมงแล้วก็เข้ามาอีกรอบหนึ่งตอน2 โมงรอบแรกเข้ามา1 คนรอบที่2เข้ามา2 คนนะฮะแล้วก็รอบที่2นี่ขับรถออกไปทางโรงเรียนกกอกเนี่ยมีเด็ก ใส่เสื้อกล้ามสีขาวนั่งอยู่ตรงกลางไปด้วยแต่ทีนี้มันก็ระบุไม่ชัดเจนว่าจะเป็นน้องชมพู่หรือเปล่าในคดีนี้นะครับถามง่ายๆครับเหตุของคดีเนี่ย คือเจ้าหน้าที่วางข้อสงสัยไว้3อย่าง ข้อที่1นะครับก็คือ1เป็นความขัดแย้งส่วนตัว2เป็น เรื่องเพศนะครับ3ก็การแบ่งสมบัติแต่จริงๆนี้การคาดเดานี้มัน เป็นการ วางข้อมูลของคดีไว้นะครับแต่จริงๆแล้ว หลักความเป็นจริงนะครับ เด็กวัย3 ขวบก็คือน้องชมพู่เนี่ยไม่สามารถเดินขึ้นไปบนภูเหล็กไฟเองได้อย่างแน่นอนครับผมแต่ทางเจ้าที่ก็ จะต้องสันนิษฐานไปอีกแนวหนึ่งว่าคือถึงขั้นทางเจ้าหน้าที่เนี่ย เอาง่ายๆครับ คดีของน้องชมพู่เนี่ย สภาพกำลังของเจ้าหน้าที่มีจำนวนเยอะมากที่ลงไปในพื้นที่นะครับ แล้วก็ทำงานกันอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นจากส่วนกลางเองสืบสวนสอบสวนสภ.กกตูมนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผายน ทุกคนคือร่วมกันออกตามหาพร้อมกับชาวบ้าน เป็นหลักร้อยออกตามหาน้องชมพู่ในวันที่ 11 พฤษภาคม จนไปพบร่างของน้องชมพู่บนภูเหล็กไฟในวันที่ 14 พฤษภาคมครับ เด็กหายไป3 วัน 4 วันไม่เจอตัวนี่เป็นจุดข้อสงสัยที่ว่าในพื้นที่นั้นเนี่ย มันมีอะไรที่ ผู้บุคคลต้องสงสัยเนี่ย พาน้องชมพู่ออกไปซ่อนไว้ได้ นี่มันก็คือข้อมูลที่ทางเจ้าที่ก็ไม่สามารถล่วงรู้แล้วก็เอาง่ายๆครับ จากไทม์ไลน์ที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นข้อสงสัยในตัวลุงพลข้อสงสัยในนรินทร์หรือต่างๆ ที่อยู่ใน หมู่บ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนั้นเป็นแค่ข้อสงสัยครับ เอาง่ายๆครับ ตำรวจ ไม่ได้พบตัว พยานที่พบบุคคลต้องสงสัย การสืบพยานจากปากสืบพยานนับ200ปาก เอาง่ายๆครับ บุคคลออกตามหาน้องชมพู่117คน คิดเป็นเหตุเป็นผลครับ ว่า คดีน้องชมพู่เนี่ย ทำไมมัน มาจนถึงทางตันสุดท้าย ทางเจ้าที่ก็ แจ้งครอบครัวและพ่อแม่น้องชมพู่ว่าคดีนี้อาจจะ เอาสำนวนคดีทั้งหมดขึ้นร้องขอต่อศาลครับ แล้วก็ประเด็นที่2คดีทั้งหมดเนี่ย อาจจะเป็นคดีเด็กเดินหายออกไปจากบ้านเอง ถามง่ายๆครับว่า ทางพ่อแม่ของน้องชมพู่ แม้แต่ลุงพลเองหรือใครหลายๆเองนะครับคนในสังคมก็ไม่มีทาง ไม่มีใครคิดว่า น้องชมพู่เด็กหญิงวัย3 ขวบนี้จะเดินขึ้นไปบนภูเหล็กไฟเองนะครับ เอาเป็นเหตุเป็นผลครับ ข้อสันนิษฐานอะไรบางอย่างเนี่ยมันก็เป็นข้อสันนิษฐานของแต่ละบุคคลครับ แต่ข้อมูลเท็จจริงเนี่ยมันไม่ได้มีใครเห็น ระยะเวลาผ่านมา100 กว่าวันแล้วแต่ทีนี้ เชิงของข้อมูลนะครับเชิงลึกของข้อมูลที่ผมจะเปิดเผยให้ฟังตอนนี้จากผมฟังไทม์ไลน์ข่าวมานักบุญพเนจรฟังไทม์ไลน์ข่าวมาแล้วก็จับข้อมูลข่าวแต่ละช่องมานะครับแล้วก็มันมีหลักฐานอะไรบางอย่างอยู่ในข่าวถ้าคนที่ตามคดีน้องชมพู่เองจะเห็น ข้อมูลเชิงลึกในคลิปข่าวแต่ทีนี้ข้อมูลเนี่ยมันจะเปิดเผยข้อมูลเนี่ย เราก็ต้องเอาตามเจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนเจ้าของคดีนะครับแต่ทีนี้ผมจะ วิเคราะห์ วิจารณ์ให้ฟังนะครับ ว่าเหตุของคดีเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยมันจะไม่จบโดยที่ว่า มันไม่เจอบุคคลต้องสงสัยครับ แต่บุคคลต้องสงสัยเนี่ย อาจจะอยู่ในหมู่บ้านกกอกนั้นหรือ เป็นคนที่ใกล้ชิดกับน้องชมพู่ครับผมแต่อาจจะไม่ใช่ ผู้ก่อเหตุ อาจจะเป็นผู้ ที่ มีเรื่องราวมาก่อนหน้านี้ แล้วเรื่องราวนั้นมาโดนกับน้องชมพู่นะครับเพราะว่ามันมีหลายเหตุการณ์ที่ผมลงไปใน หมู่บ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารคือในพื้นที่ของ หมู่บ้านกกอกนั้นผมไปมาแล้ว ผมไป ทิศทางคือผมเข้าไปทางหมู่บ้านทางสภ.กกตูมครับ ข้อสันนิษฐานของผมนะครับเอาง่ายๆพื้นที่อย่างที่บอกว่าพื้นที่ที่ผมไปเนี่ยมันเป็นเขตพื้นที่สีแดงครับเป็นเขตพื้นที่สีแดงก็คือเส้นทางที่ไปเนี่ยเอาง่ายๆสองข้างทางเนี่ยมัน เป็นทางลงเขาหรือเป็นเหวแต่อีก บางจุดเนี่ย สองข้างทางนี่เป็นป่า ไปเลยครับ แล้วก็คิดเหตุผลง่ายๆว่าคดีของน้องชมพู่เนี่ยที่เกิดเหตุ ต้องบอกตรงๆว่า มันไม่มีใครในละแวกนั้น ที่จะไปเอาเด็กหญิงวัย3 ขวบ เพื่ออะไรนะครับต้องมองตามเหตุและผลคือไม่มีใครไปเอาเด็กหญิงวัย3 ขวบมาเพื่ออะไร แต่ถามง่ายๆมันจะต้องมามีเหตุเก่าที่ใครบางคนในครอบครัวของน้องชมพู่เนี้ย เคยมีเรื่อง ราวกับใครหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ ข้อมูลบางข้อมูลเนี่ย เผยออกมา คือบ่งชี้เขาไม่ได้เผย แนวทางสืบสวนสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าของคดีครับ คือเอาง่ายๆครับ หนึ่ง ผมจะยกตัวอย่างนะครับ ว่าหนึ่ง หากคนในครอบครัวเนี่ย ไปเกี่ยวข้องกับ สิ่งที่ผิดกฎหมายเอาง่ายๆครับ แล้วไปเกี่ยวข้องกับบุคคล ที่ทำสิ่งผิดกฎหมายเราต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าเหตุการณ์พวกนี้จะต้องเกิดย่อมเกิดกับน้องชมพู่ได้แน่นอนนะครับ ประเด็นที่หนึ่ง มองได้เป็นเหตุเป็นผลครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะเล่าไปถึงไทม์ไลน์ คือไทม์ไลน์ของ เดี๋ยวจะเล่าไทม์ไลน์ตัวละครตัวนี้ตัวละครเด็ดเลยครับที่เอาง่ายๆครับตอนนี้เขาเป็นคนดังแล้วเขาเป็นคนดังไปแล้วนะครับตัวละครตัวนี้ก็คือลุงพลครับนายชัยพลวิภาลุงเขยของน้องชมพู่ ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครเด็ด ที่เผยข้อมูลในรายการโหนกระแสออกมานะครับ คือหนึ่งเหตุที่เผยข้อมูลเพราะว่าหนึ่ง ครอบครัวของน้องชมพู่แม่น้องชมพู่มาต้องสงสัยตัวเขาลุงพลนายชัยพลวิภาอันที่สองนะครับ ถ้าใครฟังไทม์ไลน์ข่าวดีๆคนก็จะเข้าใจว่าทำไมลุงพลถึงได้พูดออกมาจากรายการโหนกระแสว่าหนึ่ง เขาตัวเขาเองก็สงสัยในครอบครัวของน้องพ่อแม่น้องชมพู่ ประเด็นที่หนึ่งนะครับ เอาง่ายๆ เขาสงสัยว่าทำไมพ่อแม่น้องชมพู่เนี่ย ไม่ขึ้นไป ดูร่างน้องชมพู่บนภูเหล็กไฟครับให้ข้ออ้างว่าเหนื่อยแล้วก็ไม่อยาก อะไรต่างๆนะครับอันที่สอง ไอ้ประเด็นที่ว่าลุงพลบอกว่าทำไมไม่เอาน้ำมะพร้าวไปรดหน้าน้องชมพู่ตัวนี้ตัดไปไอ้ตัวนี้จะทำหรือไม่ทำก็ได้ครับผม ประเด็นที่สามที่เชื่อมโยงที่ลุงพลพูดถึงเรื่องกระเป๋าที่ลุงพลสะพายขึ้นไปและมีพวกลิ้นจี่มี นมเปรี้ยวมีอะไรต่างๆที่อยู่ในกระเป๋า ทำไมพ่อกับแม่ ของน้องชมพู่ถึงรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าที่จะเตรียมของพวกนี้ไปให้เหมือนรู้ว่า น้องชมพู่ยังมีชีวิตอยู่ โอเคครับเอาง่ายๆ คิดเป็นเหตุเป็นผลครับหนึ่ง จากไทม์ไลน์ข่าวแท้จริง พ่อของน้องชมพู่ เคยเกี่ยวข้องกับเรื่องใดมาคนที่ได้ดูข่าวก็ต้องรู้ชัดเจนครับว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องใดมาเพราะว่าเขตพื้นที่นั้น ไม่ว่าจะเป็นมุกดาหารสกลนครและรอยต่อออกหนองคายมันเป็นเขตที่ดังเกี่ยวกับเรื่องใดทุกคนย่อมรู้ดี เอาง่ายๆครับ เป็นเหตุเป็นผลครับว่าการเผยข้อมูลตัวนี้มาเป็นข้อมูลเชิงลึกสำคัญแต่เอาง่ายๆครับถ้าเมื่อไปเกี่ยวข้องกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ที่ เป็นเหตุเป็นผลครับเหมือนอย่างที่บอก ไปเอาเงินเข้ามา ไปเอาของเข้ามา ไปเอาของเข้ามานะครับแล้วก็ไม่จ่ายเงินเขา เป็นประเด็นที่แบบว่ามันมีคอมเมนต์หนึ่งเข้ามาผม ขอขอบคุณน้องคนนั้นมากครับผมวิเคราะห์ให้ฟังนะครับว่าการที่ไปเอาของเข้ามานะครับ ของสำคัญ เสร็จปุ๊บ ไม่ยอมไปจ่ายเงินเขาหรืออะไรบางอย่างนะครับ หรือ ข้องใจกันในเรื่องเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น เคสง่ายๆครับ ในอดีตพ่อน้องชมพู่ อาจจะมีเรื่องราวใดๆเราไม่รู้ก็ได้ แต่เรื่องราวมันสะสมมาก็เหมือนอย่างที่เขาบอกว่าแก้แค้น10 ปียังไม่สายอะไรประมาณนี้ ก็เป็นเหตุเป็นผลครับพื้นที่ตรงนั้นนักบุญพเนจรก็ได้ลงไปสัมภาษณ์เอง ได้คุยกับชาวนาที่ในหมู่บ้านกกอกก็เป็นเหตุเป็นผลครับก็ตามเรื่องราวตามนั้นแหละครับหนึ่งเมื่อไปเอา ของหรือสินค้าเข้ามา แล้วไม่จ่ายเงินเขาหรือยังไม่มีเงินจ่ายอะไรประมาณนี้เหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นเอาง่ายๆครับข้อสันนิษฐานที่มันเป็นนะครับคือ น้องชมพู่เนี่ย แรกๆเขาอาจจะ แค่ลักพาไป ลักพาไปแต่พออาจจะไม่ได้เงินหรือว่าน้องอาจจะหมดสติไปมันก็เลยกลายเป็นว่าเหตุการณ์เรื่องราวตัวนี้มันจึงเกิดขึ้นครับผม การที่สอง บุคคลต้องสงสัยนี่จะต้องอำพรางครับอำพรางในตัวคดี คิดอย่างเป็นเหตุเป็นผลครับว่าคือการอำพรางคดีมันก็ต้องหาร่องรอยที่ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่สามารถที่จะตรวจสอบได้นะครับและประเด็นอีกประเด็นที่3นะครับ เอาง่ายๆครับ ข้อมูลที่ตาชาญเผยมาล่าสุดนี้ก็ได้ชัดเจนอยู่แล้วว่าตาชาญบอกว่า มันมีเอี่ยวมีคนมีเอี่ยวด้วย แล้วก็อาจจะอยู่ในหมู่บ้านอะไรประมาณนี้ข้อมูลเชิงลึกนี้จะบอกให้ฟังครับว่า ในวงกว้างเขาก็รู้กันดีอยู่แล้วว่าถ้าเหตุการณ์พวกนี้ ของส่วนไหนมันเป็นของเจ้าหน้าที่ที่กระจายอยู่ในท้องถิ่นนั้นๆหรือท้องที่นั้นๆต้องเข้าใจและเป็นเหตุเป็นผลด้วยนะครับว่าหนึ่งการสืบไปเนี่ย การที่จะสืบไปโดยไปเจอต้นตอที่เป็นของตัวเองอ่ะมันก็จะพูดได้ยาก เพราะว่าบุคคลต้องสงสัยนั้นอาจจะไม่อยู่ในพื้นที่ หมู่บ้านกกอกอำเภอกกตูม ตำบลดงหลวงจังหวัดมุกดาหารแล้วและออกหายไปไกลแล้วก็ได้เพราะว่าถ้าเก็บ DNA ของคนในหมู่บ้านเนี่ยไม่มีใครตรงกับ ที่ร่างของน้องชมพู่ ประเด็นที่สองคิดอย่างเป็นเหตุเป็นผลครับ ยังไงก็ตามเมื่อไหร่ถ้าเจ้าหน้าที่ ไม่สามารถสืบต่อได้หรือไปไม่ถึงต้นตอของบุคคลต้องสงสัย ก็ต้องมองมุมหนึ่งนะครับว่า อาจจะไม่อยากเดินต่อเพราะว่ามีใครไปเกี่ยวในคดีของน้องชมพู่หรือเปล่านะครับ เพราะว่าสุดท้ายบทของคดีจะต้องจบที่พ่อกับแม่น้องชมพู่ เท่านั้น เพราะว่าเขาสองคน อาจจะมี ความลับอะไรบางอย่างที่ยังไม่เปิดเผย เราก็ไม่อาจรู้ได้ครับเพราะว่าคำตอบนี้ เขาโยนไปให้ลุงพลในรายการ ในการสัมภาษณ์นะครับ โยนให้ลุงพลนายชัยพลวิภา เอาง่ายๆบุญบารมีฟ้าดินท่านเห็น ลุงพลปลายกลายเป็นคนดังครับมันเรื่องปกติ เอาเป็นว่าการตามหาพยานหลักฐานสิ่งสำคัญสิ่งสุดท้ายก็คือต้นตอจุดที่เกิดเหตุ ต้นตอบุคคลที่ใกล้ชิดครับ ต้องถามพ่อกับแม่น้องชมพู่ว่าตอนนี้คิดอะไรอยู่ ถึงได้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมา แล้วก็เดินทางในเส้นทางไหน ถึงจะต้องหยุดอยู่ตรงจุดนี้ครับผม ครับ เอาง่ายๆครับตัวแปรสำคัญมันมีอยู่แล้ว จากพยานหลักฐานที่ไม่เพียงพอจากพยานที่ไม่บุคคลผู้ต้องสงสัย แต่พยานปากสำคัญ ที่ยังไม่เปิดเผยข้อมูลในครอบครัวน้องชมพู่ก็ยังมีอยู่ ข้อมูลอะไรบางอย่าง เชิงลึกที่เราก็ไม่สามารถค้นพบได้ อาจจะเป็นเรื่องราวในอดีตครับผม ยังไงเราก็ตามกันดูครับสุดท้ายคดีจะจบยังไง และต้นตออยู่ที่ไหน เจ้าหน้าที่จะสืบยังไง ตามกันต่อครับนะโมพุทธายะสัสสุมังขอให้ความโชคดีและความดวงดีจงบังเกิดกับตัวท่านทั้งหลายที่ทำดีจงทำดีจงทำดีสาธุ